ว่าไปพี่น้อง ดกเนี่ย ดกเนี่ยค่ะ ดกดกโอ้ยดกเนี่ยพี่น้อง เก็บบ่ทันใจ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บบักแดงค่ะบ่ แดงงามคัก ส้มเปรี้ยวดีคัก ส่วนมากไอ้หน่วยดกๆเพิ่นสิอยู่ใต้ใบต่ำๆค่ะ ข้างบนบ่ค่อยดกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่อยู่ใต้จังซี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แดงงามงาม สุกแดงจึ้งคืงอยู่ โอ้ย ไปแล้วบัดนี้ย้าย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 หม่องย้ายหม่อง ย้ายหม่องเก็บย้ายหม่องเก็บ ข้างนี้บ่สุกบ่เห็นปานใด มานี่มานี่ข้างบนบ่ค่อยดกค่ะพี่น้องข้างบน ข้างบนบ่ค่อยดกหม่องนี้ดกอยู่ค่ะ หม่องนี้ดกอยู่ หม่องนี้ดกดี บักเรดเคอเรนค่ะ เปรี้ยวดีค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำเชื่อมน้ำหวาน ใส่ขวดไว้ค่ะ ลายลงมานี้ มื้อนี้อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เปิดให้เบิ่ง อุ้ยดกอยู่ตัวนี้ เบิ่งเผินๆสิบ่ค่อยเห็นเลยค่ะ เบิ่งพี่น้องอุ้ยอยู่ในสวน madam Noi Sri เองค่ะ สวนสนามหน้าบ้าน อุ้ย อันนี้บักอีหยังเนาะบักดำๆนี่ กายมาเลยผ่านมาเลยค่ะบักแดงๆผ่านมาให้เบิ่งแล้ว มาเบิ่งบักดำๆนี่พี่น้อง อันนี้ไปเฮ็ดแยมได้ค่ะหน่วยใหญ่แฮง วันนี้พาเบิ่งแบค่ะมันเบิ่ง หน่วยใหญ่ค่ะ บักเขาเอิ้นบักอีหยังเนาะบัดบ่แม่นบักโดแบเด้ค่ะมันเป็นที่เฮาเอามา ปลูกเองไว้ในสวนนั่นค่ะ อันนี้เก็บได้ไวค่ะลูกใหญ่บุบบุ่มเลย ค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่แฮงค่ะเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง คือบักหว่านี่ คือบักหว่าขี้มดแฮง หวานๆเปรี้ยวๆค่ะ วันนี้มาถ่ายในสวนให้เบิ่งค่ะ สวนป้าเก็บบัก นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักแอปเปิลในสวน หล่นกองเต็มจุนพูนอยู่ก็สิมากวาดดีค่ะ มากวาดไปไว้ให้ไอ้กวางป่ากวางมูสนะค่ะ พี่น้องเบิ่ง หล่นกองกันจูนพูนอยู่ มันหลายบ่มีคนอยากดอกปัญญาบ่มีต้องไปซื้อเขา นิสัย มนุษย์เนาะพี่น้องเนาะ แม่นเมิดค่ะพี่น้อง พูนไปทั้งพูน ต้นบักแอปเปิลปีนี้ต้นบักพลูหมอนบ่เป็นค่ะ พี่น้องบ่ เดี๋ยวขอยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ต้นเขียวค่ะพันธุ์เขียว พันธุ์เขียวแต่ว่ามันสุกแล้วมันก็แมงจอพี่น้อง มันโลนถิ่มค่ะบักแอปเปิล ต้นอยู่เฮือนน่ะกินส้มแซ่บค่ะ